Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้าต่อสู้คนเย่อหยิ่ง ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 6 แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ พระเจ้าเป็นความรักและรักคนบาป แต่พระองค์ต่อสู้กับคนที่หยิ่งจองหอง เราต่อสู้กับอะไรก็ได้ในโลกนี้ แต่ไม่มีใครต่อสู้กับพระเจ้าได้เลย หากเรามีความหยิ่งผยองในความสามารถ สติปัญญา ความรู้ เงินทอง อำนาจ เรากลายเป็นคนที่พระเจ้าจะต่อสู้ด้วย และจุดจบก็คือความพ่ายแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คริสเตียนมากมาย เมื่อมีชีวิตที่เกิดผล จำเริญมั่งมี สำเร็จ มีผู้คนมากมายมาติดตาม หลงระเริงคิดว่าตนเองนั้นเก่ง เหนือกว่า มีการเจิมมากกว่า เกิดความเย่อหยิ่งโดยไม่รู้สึกตัว และกลายเป็นศัตรูของพระเจ้า เพราะพระเจ้าเกลียดชังคนที่เย่อหยิ่ง จองหอง ส่วนคนที่ถ่อมใจ เขาถือว่าความสำเร็จ การเกิดผล ความจำเริญ คนมากมาย เป็นมาโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ที่ทำให้เขามีวันนี้ ไม่ใช่ความเก่งความสามารถของตนเอง เขาจึงขอบพระคุณและยกย่องถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้น วันนี้เราต้องระมัดระวังใจของเราที่จะไม่เย่อหยิ่งเมื่อเราเริ่มสำเร็จ มั่งคั่ง ร่ำรวย ก้าวหน้า มีคนมากมายในคริสตจักร เพราะทุกสิ่งโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ